เปิดปฐมบทปี 2565 ท่านผู้ชมนะฮะไม่ได้อย่างยิ่งใหญ่เลยไม่ได้ยิ่งใหญ่นะตกใจซะมากกว่าสำหรับเชื้อโควิดกลายพันธุ์อีกแล้วกลายพันธุ์ชื่อ Deltacron นะฮะณขณะนี้พบเจอผู้ติดเชื้อแล้ว 25 รายเรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยทีมนักวิจัยในสาธารณรัฐไซปรัสเป็นประเทศในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเป็นการกลายพันธุ์ใหม่ที่เป็นการผสมผสานระหว่างพันธุกรรมของสายพันธุ์ Delta และก็สายพันธุ์ Omicron ก็เลยให้ชื่อว่า Deltacron ศาสตราจารย์ลีออนดิออสคอสซิคิสเขาเป็นศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาที่มหาวิทยาลัยไซปรัสเขาเป็นผู้ตั้งชื่อให้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มีพันธุกรรมที่สำคัญที่มีโควิด Omicron เนี่ยอยู่ในจีโนมของเชื้อโควิดสายพันธุ์ Delta และในขณะนี้เนี่ยนะฮะไซปรัสก็พบผู้ติดเชื้อแล้วประมาณสัก25 รายแต่มันก็ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเจ้า Deltacron ในขณะนี้เนี่ยนะฮะมีความร้ายกาจกว่า Delta หรือมีความรุนแรงกว่า Omicron หรือไม่ยังบอกไม่ได้เพราะข้อมูลมันค่อนข้างใหม่ณขณะนี้เนี่ยทีมนักวิจัยของไซปรัสเนี่ยนะฮะก็ส่งข้อมูลของเจ้า Deltacron เนี่ยนะฮะไปยังฐานข้อมูลระหว่างประเทศที่ติดตามเจ้าเชื้อโควิด-19แหละก็คือฐานข้อมูลโลกอะท่านผู้ชมพูดง่ายๆหลายท่านก็อาจจะตกใจอยู่ว่ามันคืออะไรมันยังไงคือผมก็ตกใจนะว่าสรุปเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินข่าวว่าเนี่ยถ้าติดกันเยอะๆเนี่ยมันจะผสมกันหรือเปล่าไอ้สองสายพันธุ์นี้แต่ได้ยินเมื่อไม่นานนี่เองนะแต่ทำไมมันเร็วขนาดนี้มาที่ฝากฝั่งของศูนย์จีโนมโรงพยาบาลรามาธิบดีบ้างเขาบอกมีคนสอบถามมามากมายเลยว่าไอ้เจ้าสายพันธุ์ลูกผสม Deltacron เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไซปรัสแล้วจริงหรือไม่เขาให้คำตอบอย่างนี้ผมอ่านตามข่าวเลยนะเขาบอกน่าจะไม่ใช่ครับเพราะดร.ทอมพีคอกเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสระดับโลกนะเป็นชาวอังกฤษเขาทวิตแจ้งจากพิจารณารหัสพันธุกรรมแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดการปนเปื้อนระหว่างสารพันธุกรรมของ Omicron และก็ Delta ในห้องปฏิบัติการก็คือห้องแลบนั่นแหละเวลาถอดรหัสพันธุกรรมจึงมีรหัสปนออกมาเสมือนเกิดเป็นสายพันธุ์ลูกผสมขึ้นและจากการนำเอาข้อมูลรหัสพันธุกรรมมาสร้างเป็นแผนภูมิวิวัฒนาการเนี่ยนะครับพบว่าตัวอย่างทั้ง 25 รายเนี่ยที่ติดที่ไซปรัสเนี่ยไม่ได้มาจากคลัสเตอร์เดียวกันซึ่งแปลกเพราะหากเป็นสายพันธุ์ลูกผสมที่เพิ่งเกิดใหม่เนี่ยยังไม่ระบาดเป็นวงกว้างขนาดนี้ควรจะอยู่ในคลัสเตอร์เดียวกันนั่นหมายความว่ามาจากต่างที่ต่างถิ่นนู่นนี่นั่นมันจะระบาดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอมันคงเป็นไปไม่ได้ดร.ทอมพีคอกเขาบอกว่าอย่างนั้นคำถามที่ตามมาคือหากมีสายพันธุ์ลูกผสมเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยทางศูนย์จีโนมจะตรวจพบหรือไม่เขาบอกว่าคำตอบคือตรวจพบนะเพราะขณะนี้เนี่ยเราสามารถถอดรหัสพันธุกรรมด้วยเทคโนโลยีสายยาวประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ตำแหน่งต่อสายนะดังนั้นหากพบรหัสพันธุกรรมเนี่ย Delta และ Omicron ปนอยู่ในสายเดียวกันเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์ลูกผสมเพราะขณะนี้เนี่ยนะฮะเราก็อย่าเพิ่งไปกังวลท่านผู้ชมเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงประเทศไทยต่อให้มันยังไม่มาหรือมันมาแล้วเราก็ต้องดูแลและป้องกันอยู่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเราเอาตรงนี้ก่อนท่านผู้ชมสู้กับ Omicron สู้กับ Delta สู้กับอัลฟาก่อน เอาเป็นว่าฟังข่าวดีๆ แล้วเราก็คิดไว้ว่าณขณะนี้เขาบอกว่ามันยังไม่มี มันเป็นการปนเปื้อนในห้องแลบสันนิษฐานอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิดท่านผู้ชม ในขณะนี้เราต้องดูแลตัวเองก่อนสำหรับน้องๆหนูๆเด็กๆเล็กๆบ้านไหนที่มีเนี่ยนะฮะก็ต้องระวังเป็นอย่างมากนะก่อนจะเข้าบ้านออกไปข้างนอกมาสำหรับคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วแต่ใครเนี่ยที่มีบ้านมีเด็กเนี่ยก็ควรจะทำความสะอาดร่างกายโดยการ ทำยังไงก็ได้ให้เสื้อผ้ามันอยู่ข้างนอกก่อนนะอย่าเพิ่งเอาเข้าบ้านแล้วไปสัมผัสเด็กอันตรายนะครับเพราะน้องๆเนี่ยมีผลมาแล้วว่าโอมิครอนเนี่ยมันมีผลต่อเด็กเยอะมากโดยเฉพาะเด็กที่ยังไม่ได้รับวัคซีนด้วยความเป็นห่วงนะก็เลยเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเดลต้าครอนยังไม่มีบทสรุปว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนและก็ยังไม่มีบทสรุปว่ามันจะเป็นลูกผสมจริงหรือไม่นะเนื่องจากว่าดร.ทอมพีคอกเนี่ยเขาให้นิยามว่าอย่างนี้ว่ามันอาจจะเป็นการปนเปื้อนมันอาจจะเป็นการปนเปื้อนนะในห้องแลบนั่นแหละเพราะฉะนั้นติดตามข่าวต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ